เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ รายการบ้านนี้มีคนห่วงใย เป็นรายการที่นำพี่น้อง ไปพบกับครอบครัว หญิงม่ายและลูกกำพร้า ตามสถานที่ต่างๆ จังหวัด ทั่วประเทศนะครับ วันนี้ ทีมงาน เยี่ยม ก็เดินทางมาที่ เอ่อเขาเรียกว่าบ้านควนคูหา ตำบลบ่อทอง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี ซึ่งเป็น ชุมชนที่มีพี่น้องมุสลิมเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เป็นชุมชนใหญ่ชุมชนหนึ่งทีเดียวผมเองก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกสำหรับที่นี่ คือ รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยเนี่ยก็จะ พยายามที่จะนำเสนอ ครอบครัวลูกๆกำพร้าที่ ได้รับความเดือดร้อน มีลูกเยอะนะครับหญิงม่ายต้องดูแลลูกๆเพียงลำพัง ครอบครัวนี้ มีลูกทั้งหมด ห้าคน เป็นลูกกำพร้าทั้งหมดเลย นะครับอยู่ในวัยคนโตเพิ่งจะสิบเอ็ดขวบ คนเล็กสุด สามขวบ นะครับ ส่วนเรื่องราวรายละเอียดอื่นๆนั้นจะเป็นเช่นไรนั้นเดี๋ยวพี่น้อง ก็คงจะไป พูดคุยแล้วก็ไปทำความรู้จัก ครอบครัว กามา และแม่ของเด็กๆก็คือคุณนูริดา อูมา พร้อมกับ ผมแล้วก็ทีมงาน เชิญครับ
ฉันไม่เคยท้อแท้ ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเดียว ยามที่ต้องผิดหวัง แต่บางสิ่งนั้นกลับไม่ย้ำว่าความจริงนั้นฉันคือคนพิเศษ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ ท่าน ผู้ชมที่ติดตามรายการบ้านนี้มีคนห่วงใย วันนี้ ผมและทีมงาน ก็มีโอกาสได้ มาพบปะกับ
เตรียม
ครอบครัวกำพร้าอีกครอบครัวหนึ่ง นะครับ เอ่ออยากจะให้พี่น้องที่ติดตามชมรายการเนี่ย ได้มาทำความรู้จักครอบครัวนี้ไปพร้อมๆกับพวกผมเลยนะครับว่านี่เราเข้ามานี่ก็ ยังพูดคุยกันเล็กน้อยเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จัก ครอบครัว กามา ด้วยกันเลยครับ เอ่อสวัสดีครับคุณ นูริดา
วะอะลัยกุมุสสลาม
นูริดากามา นูริดาอูมานะซึ่งเป็นภรรยาของคุณอุคุณสมาแอ กามาซึ่งเป็นพ่อของเด็กๆเนี่ย ห้าชีวิตเนี่ย ซึ่งคุณพ่อของเด็กๆได้เสียไปนานยังครับ
ประมาณสี่ห้าเดือนค่ะ
สี่ห้าเดือนก็ประมาณปลายปีที่แล้วนะ
หย่อปลายปีที่แล้ว
เป็นเป็นอะไรเสียเนี่ยลองเล่าให้ฟังที่ว่าคุณพ่อของเด็กๆเป็นอะไรเสียชีวิต
ย่อแกไปทำงานแล้วก็ถูกไฟฟ้าแรงสูงค่ะแกไปพลาดกับว่าไปพลาดเสาอะไรแบบนี้แกไปโดน
อืม
ค่ะ
ก็เสียในที่เกิดเหตุเลย
ไม่ไม่เสียเสียที่โรงพยาบาลค่ะสัปดาห์หนึ่งที่จากเกิดเหตุการณ์
อ๋อก็คือป่วยคือบาดเจ็บสาหัส
ย่อสาหัส
รักษาอยู่โรงพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลประมาณหนึ่งสัปดาห์นะ
ย่อหนึ่งสัปดาห์
อืม ก็แต่รู้สึกตัวไหมตอนตอนอยู่มาอ๋อรู้สึกตัวแต่แผลมันเยอะนะ
รู้สึกตัว รู้สึกตัว ย่อแผลเยอะ
มันไหม้
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืม คือ เรียกว่าเกินครึ่งมันก็อัน โอกาสจะกลับมาได้มันก็ลำบากอยู่นะ
ย่อ
ก็ถือว่าอัลเลาะห์ได้เรียกเขากลับไปเป็นไงฮะตอนนั้น นี่เพิ่งผ่านมาเองอ่ะยังรู้สึกคิดถึง
<laughs> คิดถึงอยู่
ลูกๆเรียกว่าอะไรนะฮะลูกๆเรียกคุณพ่อเขาว่าอะไร
บอบาบอ
บาบอ
ย่อ
ยังคิดถึงบาบอของลูกๆไหมอ่ะ
คิดถึง
นั่นเหรอ แล้วเวลาเราคิดถึงเขาเนี่ย เราเราบอก บอกกับลูกๆหรือว่าเรา เรียกนะ แสดงความคิดถึง เขายังไงอ่ะ
ก็
ลองลองเล่าให้ฟังดิฮะ
ก็เวลาคิดถึงก็สอนบอกว่าเอออยู่ดีๆนะบาบอกแบบว่าแกเหมือนกับว่าแกไปพักผ่อนอะไรนี่แกก็ถามลูกก็ถามอยู่
ครับลูกๆยังถามถึงอยู่
อ่า ยังถามอยู่เหมือนกับว่าคนนี่ซอฟฟานกำมันก็คือถามตลอด
อ๋อเพราะเขาจะสนิทกับพ่ออ๋อ
อ๋อก็สนิทก็ถามว่ามีบอไปไหนคิดถึงจังอะไรแบบนี้ทำไมไปนานจังอะไรแบบนี้ยายก็ถาม
อืม
เออไม่พ่อไปทำงานนานจังอะไรแบบนี้
อ๋อเขารู้คือเขา เขารู้สึกว่าพ่อไปทำงาน
อ่าพ่อทำงาน
อืม ไม่รู้ว่าเสียชีวิต
อ๋ออย่าแล้วก็ว่าเออนี่พ่อ
อืม
ยังอยู่มัสยิดอะไรนี่แกก็บอกว่าเอออยู่มัสยิดอยู่นอนอยู่อะไรแบบนี้
ครับ แต่ตอนนี้รู้ยัง
ก็
ก็รู้ตามภาษาเด็กๆนะ
ภาษาเด็กๆนะจะรู้
ว่าเดี๋ยวก็กลับมาเงี้ยนะพ่อเคยไปทำงานหลายๆวัน
อ๋อ
ตอนนั้นรายได้หลักๆของที่บ้านเนี่ย ตอนที่สามีอยู่เนี่ยมาจากสามีหรือว่า
มาจากสามีแล้วก็มาจากการขายของเล็กๆน้อยๆหน้าบ้าน
เอ่อของคุณนุริดาเนี่ยทำอะไรฮะหน้าบ้าน
ก็ขายข้าวยำตอนเช้า
เป็นไงขายได้วันหนึ่งประมาณเท่าไหร่
ๆวันหนึ่งก็สามสองสามร้อย
อ๋อก็พออยู่ได้นะ
พออยู่ได้
แล้วหลังจากสามีเสียไปแล้วเนี่ยเป็นไงบ้างฮะเรื่องรายได้เรื่อง
ก็ยัง
ค่าใช้จ่ายต่างๆที่เราต้องดูแลเองทั้งหมดอ่ะ
เดี๋ยวก็ยังไม่มีรายได้เข้ามาค่ะได้ได้จากแค่ประกันอย่างเดียว
คือรายได้หลักๆที่มาเลี้ยงเด็กๆเนี่ยตอนนี้ก็คือจากประกันชีวิตของ
ประกันชีวิตอย่างเดียว
ของคุณพ่อเขา
ของคุณพ่อเขาค่ะ
จากการทำงานนะนะ
ยอค่ะ
ส่วนเราก็ไม่ได้ค้าขายอีกเลย
ไม่ได้ค้าขายเลยค่ะ
เพราะ ต้องดูแลลูกใช่ไหมอืม
ต้องดูแลลูกๆว่าไม่มีคนจะเลี้ยง
อ๋อคือไม่ได้ให้ใครเลี้ยงเลี้ยงเอง
ย่อเลี้ยงเอง
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ
อ่า
แต่ว่าก็ต้องทน
แต่ก็ยิ้มสู้นะ
ย่อ
เวลาเหนื่อยแล้ว ทำไงมั่งเวลาเรารู้สึกเหนื่อย ท้อท้อบ้างไหมเวลารู้สึกเหนื่อยท้อไหม
ก็ท้อแต่ว่าต้องสู้
เหรอแอบร้องไห้บ้างไหมเนี่ย
<laughs> ก็แอบเหมือนกัน
แอบเหมือนกัน
ค่ะ
ลูกๆเคยเห็นไหมเคย คนโตสายผู้ดีนเคยเห็นแม่ร้องไห้ไหม
ไม่
ไม่เคยเลยแม่แม่แอบดีมากเลย นะ ไอ้ซอฟวานก็ยังช่วยน้องไอ้สายผู้ดีนก็ช่วยเลี้ยงน้องได้นะ
ย่อ ช่วยกันเลี้ยงน้อง
ดูแล เนี่ยพี่น้องเอ่อผู้ชมทุกท่านคือเนี่ยก็คือเป็น ธรรมชาติของเด็กๆนะก็มีเดินไม่มีจะมาอยู่นิ่ง อันนี้เราแบบปล่อยไปตามธรรมชาติเลยของเด็กๆจะนั่งจะเดินจะเล่น นะเป็นไปตามวัยของเขา คือคุณแม่เองก็ไม่ไหวจะ จับนะเพราะว่าเขายังเล็กทั้งนั้นเลยมีอายุเท่าไหร่นะคนโตสายผู้ดีนี่
คนโตสิบเอ็ดป
สิบเอ็ดขวบี อาลีฟหรือคนนี้
ย่อ
อาลีฟนี่เจ็ดขวบ แล้วก็ต่อไปหนูซอฟวาน
สี่ขวบ
ซอฟวานสี่ขวบแล้วก็ฝาแฝดใช่ไหมคู่นี้ฝาแฝด
หนึ่งปีย่อฝาแฝดหนึ่งป
ซอบาริยะกับ
ี
มุสตาวาคือ ซอบาริยะนี่เป็น แฝดพี่อันนี้แฝดน้อง คือนอนกินนมอยู่เนี่ย หญิงชายแฝดชายหญิงหญิงชาย ห้าคนเนี่ยพี่เนี่ยวัยกำพร้าหมดเลยตัวเล็กๆเล็ก แต่เธอไม่มีรายได้เลยเลยตอนนี้ ก็เลยไม่รู้ว่าจะมีรายได้อีกเมื่อไหร่ เงินที่ได้มาก็มีแต่จ่าย
มีแต่ใจอย่างเดียว
ไม่มีเข้าเลย
ไม่เข้า
ก็ไม่ได้มากมายนะ
ค่ะ
แล้วเคยเคย วางแผน หลังจากนี้ไหมว่า คงจะต้องหารายได้เสริมจากทางอื่นละหารายได้
ค่ะก็พยายามคือตอนนี้ก็คิดจะทำงานอย่างเดียว
อืม
อืมเพราะไม่รู้จะทำงานอะไรไงก็คือถ้าถ้าฝากเขาเลี้ยงก็คือต้องจ้างเขาเยอะเหมือนกันว่าสองคน
อืม
แล้วก็ไม่ไหว ก็ต้องพยายามดูก่อนเออจะทำงานอะไรก็ลองหาดูก่อน
ทำงานนี่หมายถึงไปไปทำงานเป็นลูกจ้างหรือว่าจะค้าขายอะไร
ก็คือตอนนี้ยังไม่
คือถ้า ยัง
ยังไม่ยังไม่แน่ใจเท่าไหร่ว่าแน่ชัดทำงานอะไรเพิ่งคิดดู
อืม
<laughs> ทำงานอะไรดี
เรียนโทษทีฮะเราพอจะมีวุฒิการศึกษาอะไรไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
จบแค่ป หก
จบป หก
ค่ะ
จบหกจะไปทำงาน เป็นลูกจ้างมันก็ น่าจะเป็นลูกจ้างตามร้านค้าร้านอะไรเงี้ยนะ
หย่อ หย่อค่ะ
นี่มันจะพอเหรอเนี่ยในถ้าไปทำงานต้องจ้าง
นั่นนั่นเลย
คนเลี้ยงลูก
นั่นอะไรกำลังคิดอยู่เออจะเอาทางไหนดี
อืม ถ้าค้าขาย ถ้าค้าขายเหมือนเดิมล่ะ
ก็เรา
ถ้าค้าขายเหมือนเดิมล่ะ
ก็ได้แต่ว่าได้พออยู่ได้เหมือนก็เหมือนกับที่เราไปออกข้างนอก
พออยู่ได้ไหม อืม อืมแต่เราไม่ต้องไป
พออยู่ แต่เราก็ต้องจ้างจ้างเขาเลี้ยงเหมือนกันเพราะว่า เราก็แข่งกับเวลาไงตอนเช้าลูกจะไปเรียนอีกอะไรอย่างนี้ก็ต้องจ้างเขาอีก
อืม อืมอืม แต่แต่ถ้าประเมินดูแล้วนี่ค้าขาย น่าจะมันอยู่ใกล้บ้านนะใช่ไหม
ย่อ
อ่า
เราไม่ต้องกับว่าไม่ต้องออกไปไหนคือเวลาไม่นานไงแต่ว่ายอก็กับว่าตอนเราก็ต้องจ้างเขาอยู่ดีจ้างเลี้ยงอยู่ดี
อืม ครับ ถ้าจะค้าขายอย่างเหมือนเดิมเนี่ยคิดว่า จะทำอะไร
ก็น่าจะขายข้าวเช้า
เช้าเช้าขายหน้าบ้านเนี่ยนะ
ยอ ยอ
อืมผมว่าน่าจะดีกว่านะ
น่าจะดีกว่า
ในช่วงเนี้ยในช่วงระยะเนี้ยคือลูกยังเล็กอะนะ
ยอ ยอ
เราไม่ต้องเดินทางแล้วถ้าเราคิดว่า จะทำได้ไหม ทำได้เมื่อไหร่อะไรประมาณเนี้ยคิดเคยคิดไหมว่าระยะเวลา
ก็น่าน่าจะ น่าจะหลังรายอ
หลังรายอ
ยอแต่ก็ต้องทนหน่อยเพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะได้กำไรอย่างเหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรนี้ดีกว่าอยู่เฉยๆอะไร
อืมมันก็ค้าขายนะ มันก็ต้อง <laughs> ค้าขายมันก็ต้องอย่างนี้แหละ
ยอ
ยังเขาเรียกว่า เราไม่รู้ว่ารายได้เราจะมากน้อยแค่ไหน
ยอ
ริสกีนะอยู่ที่อัลลอฮ์
ยอ rezeki ที่อัลลอฮ์ยอ
เราก็ต้องทำแต่เราต้องทำแหละ เนี่ย
Hari tu rosak lu.
เต็มเต็มที่เลยเด็กๆนะ
<laughs>
ก็ตามภาษา
Duk molek, duk molek.
แล้วคุณนูริดา อยากจะให้พี่น้องที่รับชมอยู่เนี่ย ช่วยสนับสนุนเราในเรื่องอะไรบ้าง กับเด็กๆหรือตัวเราเองอะไรเงี้ยอยากให้บอกพี่น้องที่ดูทางบ้านได้เลย
ค่ะ อะไรนะ
สนับสนุนในเรื่องอะไรอยากให้ช่วยเหลืออะไรไม่ให้มูลนิธิช่วยเหลืออะไร
ค่ะอยากให้ทุกคนช่วยทุนการศึกษาของน้องๆแล้วก็รายได้ทางบ้านนะคะ
ครับ รายได้ทางบ้านก็หมายถึงเรื่องอาชีพนะ
มีมีมี
หรือไงฮะ
มี
ก็ว่าแบบว่า
มี
อ่านมลูกอะไรแพมเพิร์สอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ทาง
ปวด ไม่ไม่ไม่
ครัวเรือนอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็กัด
อืม
กู
ก็คือถ้าเป็นไปได้อยากจะ
แม่
ให้สนับสนุนในเรื่องอาชีพนะเราจะได้มีรายได้มากขึ้นมาซื้อค่าเป็นค่าใช้จ่าย
ค่ะ
ในเรื่องอื่น
หย่อ
ปวด
ส่วนทุนการศึกษาเราก็อยากให้พี่น้องช่วยช่วยเหลือลูกๆเรา
ยอค่ะ
ให้ได้มีโอกาสทางการศึกษามากขึ้น
ยอ
ต่อเนื่อง เพราะว่าเราเลี้ยงลูกห้าคนเนี่ยนะเราก็ต้อง ช่วงนี้มัน เขาเรียกว่าในช่วงปรับตัว
ยอ
ใช่ไหม
ยอ
อยู่ในช่วงที่เราต้องปรับตัวเพราะว่า เมื่อก่อนนี้สามีอยู่ เพียงช่วยกันสองคน
ค่ะ
นี้เหลือเราคนเดียวแล้ว
ค่ะ
ผมเชื่อว่าถ้า เอ่อเรา ดูแลลูกๆกำพร้าเป็นอย่างดีเนี่ยอัลเลาะห์จะช่วยเหลือเรา นะให้ได้ ผ่านวิกฤตอันนี้ไป ได้อย่างง่ายดาย แต่เราต้อง เอ่อดูแลเขาอย่างดี
ค่ะ
นะครับอย่าทิ้งขว้างเขาไปไหน ถึงเราจะ อนาคตมันไม่แน่เราอาจจะ เจอคู่ชีวิตใหม่ แล้วก็อย่าทิ้งลูกๆกำพร้าของเรา
ค่ะ
นะดูแลเขาอย่างดีแล้วผมเชื่อว่าอัลเลาะห์จะช่วยเหลือเพราะว่าอัลเลาะห์ไม่ได้อัลเลาะห์จะส่งคน หลายๆหลายๆคนมาช่วยดูแลลูกๆเรา แต่เราก็ต้อง ดูแลเขาอย่างดีด้วยนะ
ค่ะ
อืม คง เดี๋ยวพี่น้องก็ เอ่ออย่างที่เห็นตาม ภาพที่ออกทาง ที่เราถ่ายให้พี่น้องดูเนี่ย ภาพบ้านเอ่ยอะไรก็ดีเนี่ยนะครับก็หวังว่า เอ่อพี่น้อง จะมีโอกาส ใครที่มี ปัจจัยมี
Duduk molek tangan.
มีเงินสกาดมีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับที่พอที่จะช่วยเหลือ
Boleh?
ลูกๆกำพร้าทั้งห้าคนนี้ให้เขาได้มีการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับที่มูลที่ศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า เบอร์โทรศัพท์สายด่วนมูลที่ศรัทธาชนก็เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สาม แล้วก็ถ้าจะสะดวก โอนผ่านบัญชีมูลที่ศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า ก็ตามหมายเลขบัญชีที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ โอนมาแล้ว กรุณาช่วย โทรศัพท์นะครับแจ้งทางมูลนิธิว่าโอนมา เพื่อช่วยเหลือครอบครัว กามานะครับคุณนูรีดาอุมา กับน้องๆไซฟุดดีนก็ดีนะครับ เด็กชายอาลีฟเด็กชายซอฟวาน เด็กหญิงซอบาริยะและก็เด็กชายมุสตาวากามานะครับ ซึ่ง บ้านของเด็กๆเนี่ยนะครับจะตั้งอยู่ที่ เขาเรียกว่า บ้าน บ่อ บ่อทองนะตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี หมู่บ้านนี้ชื่อ
คนคูหา
ควนคูหาบ้านควนคูหา นะครับ
หย่อจ้ะไม่ไม่ไม่
หวังว่า พี่น้องจะให้การสนับสนุนและก็ช่วยเหลือครอบครัวนี้ให้ผ่านวิกฤต ให้เขาได้มีโอกาสทางการศึกษา ในอนาคตต่อไปวันนี้ทีมงานของมูลที่ศรัทธาชนก็ได้มาเยี่ยมเยียน มีข้าวสารอาหารแห้งที่พี่น้องได้ฝากกัน มาเพื่อ เยี่ยมเยียนครอบครัวกำพร้า แล้วก็มี
เงียบ
เงินอีก
Dekat dia, dekat dia.
หนึ่งพันห้าร้อย บาท อ่ะเดี๋ยวผมจะได้มอบ ให้คุณซอบารีให้เด็กชายซัฟวาน เฮ้ยเด็กชายไซฟุดดีนนะ อ่ามารับแทนคุณแม่นะ อ่าเอาไว้ เป็นการมาเยี่ยมเยียนกันวันนี้ ส่วน โครงการช่วยเหลือด้านอื่นๆทางมูลนิธิจะพิจารณา
Apa nak pun?
อ่ามอง
Tak long
ขอบขอบคุณขอบคุณผู้บริจาคอ่าเนี่ย
Katanya.
Terima kasih.
Terima kasih.
มาเยอะมาเยอะ นะขอบคุณผู้บริจาคนะขอให้รับตอบแทน
ขอให้เอา
ตอบแทนตอบ
แทน
ผู้บริจาค
ผู้บริจาค
ทุกท่าน
ทุกท่าน
อามีน
อามีน
เด็กๆนะวัยใสนะ ยิ้มได้ตลอดเลยนะอ่า
ไม่ไม่
ก็ อยากให้คุณแม่ได้ช่วยพูดอะไรกับพี่น้องที่รับชมอยู่ นะ เชิญครับเชิญครับ คุณนีดา พูดพูดพูดขอบคุณพี่น้องที่รับชมอยู่ทางบ้าน
Ah,
ที่ได้ช่วยกันบริจาค
terima ah,
นะ
terima terima kasih semua hok demo mana demo dekah demo kerok. Terima kasih belaka.
อือฮึ
Apalah.
ก็คือคุณนีดาก็ขอขอบคุณพี่น้องนะ
Ya.
ทุกทุกทุกท่านที่ช่วยกันบริจาคผ่านทางมูลนิธิมา แล้วก็ ว่าคือใจเธออยากจะบอกมากกว่านี้แหละ เธอไม่รู้จะเรียงคำพูดแบบไหน ผมก็ ผมสรุปสั้นๆนะ ครอบครัว ของคุณนุริดาก็ ขอให้เราตอบแทน พี่น้องที่ร่วมกันบริจาคทุกๆท่านให้ได้รับ สิ่งที่ดีงามทั้งในโลกนี้และโลกหน้าอินชาอัลลอฮ์ รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยนะครับก็คงต้องจากลาไปก่อนสำหรับ การมาเยี่ยมครอบครัวน้องน้องๆทั้งห้าครอบครัวกามา ที่บ้านควนคูหา ตำบลบ่อทองอำเภอ หนองจิกนะครับจังหวัดปัตตานีในวันนี้ ที่ลืมไม่ได้เลยนะครับ ทุนการศึกษาของน้องๆรอความช่วยเหลือจากพี่น้องอยู่
เด็กกำพร้า ผู้ศรัทธา ฉันได้รักจากทุกๆคน คือความรักแห่งศรัทธาชนโอ้อัลลอฮ์ พระองค์ทรงกำหนดไว้
ครับ พี่น้องก็ได้ ทราบข้อมูลแล้วก็ได้เข้าไปเยี่ยมเยียน ครอบครัวกามาครอบครัวนี้ไปพร้อมๆกับทีมงานและก็ผมไปที่เรียบร้อยแล้ว ครอบครัวนี้ เนื่องจาก เป็นครอบครัวที่มีลูกเยอะนะครับห้าคนนี้ไม่ใช่น้อย และอยู่ในวัยกำพร้าวัยเล็กๆวัยกำลังเรียนกำลังใช้จ่ายทั้งนั้นนะครับ ลูกคนโตเนี่ยคือน้องไซฟุดดีน เป็นเด็กที่เรียนดีนะครับเขาบอกว่าเขาเนี่ย สอบได้ที่หนึ่งของห้อง ในระดับชั้นป สี่ ซึ่ง น้องไซฟุดดีนเนี่ยกำลังจะขึ้นป ห้า แล้ว สอบเรียบร้อยแล้ว การที่เราได้เห็นลูกๆกำพร้า เป็นเด็กที่เรียนดีขยันเรียน เป็นอะไรที่ทำให้ทีมงานพอจะมองแล้วก็พี่น้องพอจะมอง ภาพอนาคตของเด็กๆได้ว่า ตราบใดที่ เขาขยันเรียนเรียนดีและได้พี่น้องช่วยสนับสนุนในเรื่องทุนการศึกษา อนาคต เขาคงจะเอาตัวเขาเองรอดแล้วก็ช่วยเหลือครอบครัว ช่วยเหลือน้องๆช่วยเหลือแม่ได้ต่อไป อย่าลืมนะครับ ครอบครัวนี้ต้องการให้พี่น้องได้ช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องทุนการศึกษา ท่านใดสนใจที่จะช่วยเหลือครอบครัวกามาครอบครัวนี้ ซึ่งตั้งอยู่ที่ บ้านควนคูหา ตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี สามารถโอนเข้าบัญชีมูลที่ศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้าตามเลขที่บัญชีที่อยู่ด้านล่างนี้หรือโทรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สาม ได้ตลอดนะครับ เรายินดีที่จะเป็นสื่อกลางนำความช่วยเหลือ นำปัจจัยต่างๆมามอบให้กับครอบครัว กามาซึ่งอยู่ที่ บ้านควนกูหา ตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีครอบครัวนี้ ฝากไว้ด้วย กับความหวังที่ คุณแม่เด็กๆนะครับซึ่งอยู่ด้านหลังผมเนี่ยคือคุณนุริดาเนี่ย ฝากไว้ รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยคงต้องจากลาไปก่อนนะครับ ผมอายุปิ่นทองแล้วก็ทีมงาน ทุกๆคนเลยนะครับที่มาวันนี้แล้วก็ ผู้ประสานงานในพื้นที่ที่ อีกหลายๆท่านที่เราไม่สามารถจะเอ่ยชื่อได้ คงต้องจากลาไปก่อนนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับสวัสดีครับ
เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย